วันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ซึ่งอยู่ระหว่างเสด็จพระราชดำเนิน พร้อมด้วยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเมื่อครั้งยังทรงพระเยาว์ และพระราชธิดา เยือนประเทศสหรัฐอเมริกาครั้งแรก ระหว่างวันที่ สิบสี่ มิถุนายน ถึง สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสาม ตามคำกราบบังคมทูลเชิญของประธานาธิบดีดไวท์ ดี ไอเซนฮาว โดยเสด็จพระราชดำเนินเยือนเมืองต่างๆในสหรัฐอเมริกา ได้แก่เมืองโฮโนลูลูมลรัฐฮาวาย นครลอสแองเจลิส กรุงวอชิงตัน นครนิวยอร์ก เมืองเคมบริดจ์ นครบอสตัน มลรัฐแมสซาชูเซตส์ นครซานฟรานซิสโก ก่อนเสด็จพระราชดำเนินประพาสยุโรปในวันนั้น ประธานาธิบดีไอเซนฮาวเฝ้ารับเสด็จ และถวายเลี้ยงพระกระยาหารค่ำอย่างเป็นทางการ โดยได้กล่าวคำอวยพรถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า สรุปความตอนหนึ่งว่า รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งสำหรับอเมริกันชนที่ได้ถวายการต้อนรับพระองค์ ในฐานะมิตรประเทศที่แท้จริงของสหรัฐ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ทรงมีพระราชดำรัสตอบความตอนหนึ่งว่า เป็นเพราะท่านประธานาธิบดีได้เชิญให้เรามาที่นี่ เราจึงสามารถทำให้ลูกๆของเราได้รู้ว่าสหรัฐนั้นใหญ่หลวงเพียงใด และประชาชนมีไมตรีจิตทุกคน ซึ่งเป็นบทเรียนสำคัญที่ต้องสอนให้ลูกๆของเราทราบไว้ คือว่าโลกใหญ่โตมโหฬาร และทุกคนจะมีไมตรีจิต ถ้าเรามีไมตรีจิตต่อเขา นับเป็นพระราชปฏิภาณและไหวพริบของพระองค์ที่จะรักษาความเป็นมิตรที่ใกล้ชิดระหว่างสองประเทศ